ร้านนี้คือร้านที่ผมชอบ top top เลย คือผมยังกินไม่เสร็จผมคือว่าผมจะกลับมากินที่นี่กับเพื่อน
ร้านเขาอืมเดี๋ยวนั่งโชว์
อาหารสไตล์ผมเลย อาหารกินไปเรื่อยจิบไปเรื่อยอ่ะ
นั่ง
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me to life. When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now. Bring me
Stay safe at รูมเควส
At RoomQuest.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow.
ตอนนี้นะครับเราก็มาที่ร้าน Mad Moa แล้วนะครับ เขาชอบ feeling แบบให้มันเป็นเหมือน cozy food แบบชิลๆอ่ะ เป็นเมนูแบบกินแล้ว happy อ่ะเออแบบเพื่อนๆกันคนสนิทสนิทกันกินอ่ะ ที่เนี่ยผมก็เลยรู้สึก happy มากแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้าน ร้านเขาสวยมาก
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now.
You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่หมอกลับมานะครับ
ครับผม
ไปติด <laughs> ผมไม่ได้เจอกันมากี่ปีเนี่ย ถึงปีปะ
ไม่ถึงหกเดือน
โอเค วันนี้ผมก็เลยพาพี่มาที่ร้าน Mad Moa
อือหือ
หิวไหม
หิว
ร้านนี้สุดยอดมากนะ ผมเห็นว่าสุดยอดตอนที่ผมหาร้านเสร็จปั๊บผมเจอป้ายผมรู้เลยว่าร้านนี้อร่อย
เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นร้านแบบครอบครัวทำกันเองไง
อื
นึกออกไหมคืออะไรที่ครอบครัวทำกันเองอ่ะเขาชอบของเขาแล้วเขาก็เลยแบบตั้งใจที่จะทำขึ้นมาแล้วมันเป็นอาหารที่พวกเขาชอบเพราะว่าเจ้าของเขาเคยไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันมา
มอืมอืม อืม อืม
แล้วก็เหมือนเขาอยากได้ feeling ที่มันเป็นเหมือน comfort food อะ
อื
comfort food คือเหมือนว่าเราไปไหนเรากินเราจะนึกถึงครอบครัวกันนึกถึงบ้านนึกออกปะเราสบายใจอ่ะ
ม อบอุ่น
อบอุ่นใช่ใช่แล้วก็เนี่ย เชฟอายุสิบห้า <laughs> เชฟมันหน้าเด็กมากนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบเจ็ดอะคิดดูดิผมเข้ามาผมคิดว่าเฮ้ยมึงโดดเรียนมาทำกับข้าวที่นี่เหรอวะเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด ถึงหน้าจะอ่อนแต่ประสบการณ์สูง
อ่าประสบการณ์สูงแน่นอนนะครับ
มาลองกินดู
ใช่มาเราลองกินดีกว่าพี่อยากเริ่มจากอะไร
เนี่ยเนี่ยไอเอ็กเนี่ย
อันนี้คือ Devil's Egg เขาบอกนะก็คือเป็นไข่แบบ
อืม อืม
ที่เขาเอาไปทอดเหมือนเทมปุระหน่อย
เทมปุระอ่า
นะแล้วก็ใส่ทรัฟเฟิลใส่อะไรด้วยลองกินไหม อร่อยมันไม่เหมือนกินไข่ต้มอ่ะหลายคนจะมามองว่ามันคือเหมือนไข่ต้มแล้วใส่เห็ดใช่ไหมมันมีรสชาติเยอะบางคนแบบอยากมานั่งชิลไม่ได้อยากกินอะไรเยอะสั่งอันนี้มากินเป็นกับแกล้มอ่ะอร่อย เรามาลองอันนี้กันดีกว่าครับ ปลาหมึก โอ้โห มึงลองเลยมึงต้องคิดเหมือนคุณแน่นอน
เฮ้ยเล็ก
อันนี้อร่อย ไอ้กลิ่นไม่ไหม้อ่ะกลิ่นเผาอ่ะ
ๆอ๋ออันนั้นมันอันนั้นมันเข้าก่อนแล้ว
กลิ่นไฟเลีย อันเนี้ยสุดยอดนะครับจริงๆผมอยากบอกเลยมันไม่เหมือนปลาหมึกที่เรากินกันเพราะว่าดูชิ้นนะว่ามันใหญ่มากฮะมันนิ่ม
หนา
คือเด้งนอกนิ่มในอ่ะแต่พอกินเข้าไปอย่างเงี้ย แค่โดนลิ้นอ่ะมันจะมีกลิ่นไฟเผาอ่ะ
อ่า
เออไอ้กลิ่นนะโคตรอร่อยเลยโปรอ่ะมาที่เนี้ยผมบอกเลยอันเนี้ย recommend หนึ่งอันละมาต้องสั่งอ่ะ
อืม
อร่อยจริง
อืมอืม
เรามาอันนี้ดีกว่า
อ่ามามามา
สตูแก้มวัว
อืม
ที่ผมเคยบอกตอนผมทำอาหารน่ะที่ผมบอกว่าไอ้แก้มวัวอิตาลีโคตรแพงเลยกวนชาเล่อะแก้มวัวมันอร่อยมากเพราะมันนิ่มรสชาติเยอะด้วยแต่มันมีน้อยไงวัวตัวนึงมีส่วนอื่นนึงเยอะมีแก้มแค่เนี้ย แล้วเอาไปได้แค่เนี้ย
พูดไปพูดไป
อร่อยไอ้ร้านนี้ทำอาหารอร่อยมากนะเนี่ยผมอยากให้ดูดูดิแก้มวัวมันดีตรงเนี้ยครับเห็นป่ะเนี่ยมันแตกอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม
เพราะมันนิ่มมากอะนะครับสตูมันต้องนิ่มอย่างนี้อยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นแก้มวัวยิ่งนิ่มอย่างเงี้ยอร่อยเลยซอสพริกอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆตอนเด็กๆกับผมจะเล่าเรื่องให้ฟังด้วย
อืมครบรสแล้วชอบ อืม
ผมเป็นคนกินอาหารต้องมีซอสพริกโรงเรียนผมอะตอนนั้นอาหารคือแบบ สี่สิบบาท รสชาติมันจะจืดมาก ผมก็เอาโทบาสโก
อ๋อ ไอ้ขวดส้ม
ไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์แล้วกูมีทุกวันจนเพื่อนบางคนเรียกกูว่ากัปตันอเมริกาเพราะว่าแบบมันดูรักอเมริกามากแต่ผมไม่ได้ลูกครึ่งอเมริกานะแต่คือกูมีไอเนี้ยตลอด
อืม อืม
จนบางทีกูเหน็บไว้เลยช่างแม่งอะ
ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
บางกอกพัฒนา
แต่ไม่พัฒนา
อย่างตอนนี้พัฒนาแล้วใครเรียนอยู่มาคอมเมนต์หน่อยนะว่าตอนนี้อาหารดีขึ้นยังแล้วมีแต่นมกับน้ำส้ม
เขาก็อยากให้โตอยู่แล้วอ่ะ
แล้วผมไม่กินนมผมไม่กินแต่น้ำส้ม
อ่า อืม
แต่ผมหมั่นไส้พวกกินนม
อืม
ผมก็เลยเอาขวดนมอย่างเงี้ยมาแกะข้างบนไว้แล้วก็เอาซอสมะเขือเทศบีบลงไปแล้วปิดไว้แล้ววางไว้หลายๆที่
อ่า แล้วแต่ใครจะโดน
แล้วเดี๋ยวใครจะโดนตอนเด็กผมซน
ฟังครับ ไปอย่างอื่นบ้างเถอะ
ไป อร่อยจริงแก้มวัว
ต้องอันนี้แล้วล่ะ
อันนี้เป็นเนื้อที่คนส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบกันแต่ผมโคตรชอบ flank steak เลยคือหลายคนชอบบอกมันเหนียวมันไม่เหมือน
อ่า
ribeye เหมือนเซอร์ลอยเหมือนอะไรที่แบบคนชอบกินอ่ะมันเป็นแบบสเต็กที่มากินเป็นสเต็กไม่อร่อยอ่ะ
อืม อืม
มันต้องมาตัดอย่างเงี้ย
แล้วหั่นแบบขวางขวางเนื้อ
เออมันต้องหั่นอย่างเงี้ยหั่นเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่า
พวกคนบราซิลคนอะไรคนอเมริกาใต้มันชอบกินกันเพราะว่ามันเป็นแบบราคาไม่แพงแค่เนื้อแล้วก็มันแบบทำแล้วรสชาติมันอร่อยอ่ะแต่มันแค่เหนียวเหนียวนะฮะความรู้สึกตอนแรกอ่ะถ้าเรากินเป็นสเต็กแต่พอเรามาตัดเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เหนียว
อืม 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 texture มันเหนียวหน่อย
แล้วเขาใส่ซอสชิมิชูริเนี่ยอร่อยมากมันเป็นซอสอาร์เจนตินา
อืมอืม
ผมชอบกินมากอย่างเงี้ยแล้วมันมันไม่เยอะอ่ะนึกออกป่ะถ้าใครเล่นกล้ามเล่นอะไรอยู่
เป็นร้านที่เขาทำด้วยความรู้สึกเขาจริง
พี่รู้ยังไงพี่สัมผัสเหรอ
ๆ เนี่ยจะความรู้สึกมันมันละเอียดอ่อนการหั่นเนื้อของเขาเอ่ย
อ่า แต่เขาต้องชอบนี่เป็นเมนูที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ มันอาจจะไม่ต้องมีเมนูเหมือนร้านอื่นอ่ะแต่มันเป็นเมนูที่เราชอบอ่ะคนอื่นจะกินแบบอื่นเราก็เราจะทำนั้นที่เราชอบอ่ะ
อืม ทำในสิ่งที่ชอบแล้วมันจะใช่
มันเหมือนตอนที่เราดูช่องเจ็ดสมัยก่อนอ่ะ
อืม
กูจะดูละครจะดูการ์ตูนแล้วแม่งยังมีแบบวันนี้เรามีไอ้คำอย่างเงี้ยที่เขาพูดตอนท้ายอ่ะ
อ่า อืมหวานเลยเนี่ย
กอร์กอนโซล่ามันเหมือนบลูชีสแต่มันเป็นของอิตาลี
มันขึ้นจมูกเลยนะ
ใช่อันนี้มันเป็น roast beef ไงมัน
ยังนุ่ม ก็ยังนุ่มอ่ะอืม
ค็อกเทลที่เนี่ยเขามีหลายแบบนะ
เอามา
ทั้งค็อกทั้งม็อกเลย
ว่า
แล้วเขาใส่มาในเนี่ย สวยดี
นี่นี่ถ้าเจาะรูแล้วทำโจนะแหลมเลย
<laughs> กลางวันค็อกเทลกลางคืนโดนปุ้นใช่ไหม
เอาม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 า
เรากินนี้กัน
ตลกใหญ่แล้วเราเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวแบบเขาบอกว่าคล้ายๆรีซอตโต้แล้วก็มีแกะนะครับ อืมรสชาติแบบผงกะหรี่อะ
อืม เออนุ่มอ่ะ
นุ่ม
อร่อยอร่อยอันนี้ผมชอบเลย
ก็ดูหน้ามือหน้ามึงคือเข้าแล้วมีแค่ผงกะหรี่มึงชอบเลยกูรู้ เอาอะไรต่อ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไก่ไก่
ไก่ไหม ร้านนี้คือร้านที่ผมชอบ top top เลย คือผมยังกินไม่เสร็จผมรู้ว่าผมจะกลับมากินที่นี่กับเพื่อน
ร้านเขาอืมดูว่าต้องโชว์
อาหารสไตล์ผมเลย อาหารกินไปเรื่อยจิบไปเรื่อยอ่ะ
นั่ง
ไปเล่นกีฬาเสร็จอะ
อืม
แล้วแบบเหนื่อยแล้วมาร้านเนี้ย
อืมแล้วที่ลดไปอ่ะ
คนมันจะมีอยู่สองแบบลดความอ้วนเพื่ออยากสวยอยากหล่อ ผมไม่ได้มีความรู้สึกอยากลดความอ้วนนะ แต่ผมพอสักพักหนึ่งอ่ะผมก็จะลดความอ้วน ไม่ใช่เพราะอยากจะหล่อนะ
อืม
อยากจะกิน
อีก
ได้เยอะไง
อืม
ไก่อร่อยมาก กรอบ นุ่มในไม่มีกระดูก รสชาติคนไทยน่าจะชอบ เขาใส่พวกใบมิ้นท์พวกแบบพริกๆนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วมี sour cream ก็เป็นเหมือนฝรั่งผสมไทยๆหน่อยกินได้
ฝีมือการทอดก็โอเคแล้วแต่กับซอสเข้ากันมาก
น่ะอ๋อไม่ไปไหนบ้างเงี้ย
ใช่
ลุงไม่ต้องเอาซอสมา
อ่า
กูมีของกูเอง
<laughs>
พาสต้าสไตล์ เอ โอ พี นะ อันนี้เป็นพาสต้ายอดฮิตของคนไทยนะ เพราะมันมีพริกนิดนึง มีกระเทียม
เส้นหนึบหอม
ผมไม่ชอบพาสต้าที่เส้นแม่งแบบสุกโคตรอะแต่คนไทยชอบบอกไม่สุกอะ
ไม่รู้หอมอะไร
แต่มันเป็นอย่างนี้นะเขาต้องกินกันอย่างนี้
อืม
อิตาลีมันไปก๊อปเส้นบะหมี่จีนมา แต่มันปลูกต้นอะที่อิตาลีอะ
อืม
มันคนละแบบกัน มันเลยทำเส้นเป็นเส้นไข่แบบนั้นไม่ได้นิ่มๆอะ
อ่า
มันเลยต้องทำให้เส้นแข็งๆไง
คือเราก็ชอบแบบนี้อ่ะ
แต่มันดีนะ เพราะว่าไอ้คนรักสุขภาพกินเส้นแบบนี้ดี ไม่อ้วนเท่ากับเส้นที่สุกอะ
เอาลิ้นบัวลิ้นบัว ไม่ต้องใส่ซอสเนาะ
แล้วแต่มึงอะกูมันเคยบังคับอะไรมึงได้อะเนี่ยดื้อกว่าเด็กอีกนะคนเนี้ย
แต่
ห้าสิบห้าแล้วดื้อกว่าเด็กอีก
เฮ้ยสามแปด
สามแปดทุย ทุยกูยังสามเก้าเลยขี้งอนมากนะคนเนี้ย
อืม
โทรมาไม่รับสายไม่คุยกับผมสามวันอะ
หนึบหอมร้านเนี่ยเขาไม่ละทิ้งเรื่องความหอมที่จะเข้ามาใน ความรู้สึกของเรานะ อร่อยอร่อย
เดี๋ยวนะผมอยากรู้ผมอยากรู้เรื่องรสชาติลิ้นวัวพี่บอกผมหน่อย
ถ้าเขา ถ้าเขาชอบ บอกแล้วว่าหนึบดีอร่อย
รสชาติเป็นยังไง
ก็ลิ้นจืดๆธรรมดาแต่มันก็มีรสชาติของมันอยู่ อืม
โอเคร้านเนี้ย
เปรี้ยว
แล้วมันแก้เลี่ยนไหม
ได้มันตัดกันอยู่แล้วอืมตัดกันอยู่แล้ว
โอเค เบอร์เกอร์ปลาไทยบาราคูด้านะครับ
กินนี่แหละ
อืม อ่าขนมปังเขาดีมากอะเพราะเราทิ้งอันนี้ไว้ประมาณเกือบชั่วโมงครับขนมปังยังกรอบอยู่เลยลองดู อร่อยไหม เบอร์เกอร์ปลาอร่อยมากเพราะว่าที่เรากินน้อยๆเพราะเราเราซัดอย่างอื่นมาเยอะแล้วอ่ะแต่มันอร่อยจริงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ใช่
ใส่ dill มันสดชื่นอยู่แล้วถ้าไม่มี dill มันจะเลี่ยนอ่ะ
อืมอร่อย
ในแกงเนี้ยในเมนูโปรด ชี้ดิ top สาม
ท็อปสามเหรอปลาหมึกอ่ะ
สามนี่ใช่ไหม top สองอ่ะ
อ่า หนึ่ง
นี่หนึ่งอ่ะ
อ่า เนี่ย
ของผมใช่ไหม
อืม
สาม อันนี้อร่อยมากสำหรับผมนะแต่คือผมยังเคยกินอ่ะ
อืม
สองอันนี้
อืม
อันนี้คือผมไม่เคยกินแบบที่อร่อยอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากแล้วก็ซอสพวกอะไรเงี้ยมันกลมกล่อมแล้วพอมากินกับมันอ่ะก็อร่อย
อืม
เพราะมันไม่ใช่มันธรรมดานะเขาบอกผมว่าให้เราคลุกกินได้เลยนะ ซึ่งผมเข้าใจแล้วตอนแรกผมไม่ค่อยแบบกินอย่างนี้แต่ว่าผมรู้เลยว่าตอนนี้คลุกกินอร่อยแน่นอน
อืม อืม
เพราะรสชาติมันเข้ากันมาก
ใช่มันไปด้วยกันได้
ผมก็เลยชอบอันนี้มากๆนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งผมให้อันนี้เลย
อืม
เพราะอันนี้ทำให้ผมแปลกใจที่สุด ในหมู่เมนูเนี้ย
อืม
ผมไม่คิดว่าผมจะชอบอันเนี้ย อันนี้คืออันที่แบบผมอยากลองอย่างอื่นไม่อยากลองเนี่ย
อืม
อันนี้เซอร์ไพรส์สุด เพราะมันอร่อยมาก
อืม
มันนิ่มมาก มันหนา แล้วมันไม่เหนียวอะไรเลย ไม่มีความเหนียวเลย แล้วก็รสชาติไอ้เผาๆนะอร่อย burn มาใช่ไหมครับ
อืม
พอพูด burn มาอันนี้ happy เลย
มันเป็นทางของชาย
เป็นไงพี่
อร่อยสบายอิ่มอร่อย
อิ่มมาก อร่อยมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองมานะครับ จริงๆเขาก็มีเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองด้วยนะ แล้วห้าโมงถึงประมาณ สี่ห้าทุ่มนะครับ ก็เป็นร้านที่อย่างที่ผมบอกมัน feeling ครอบครัว feeling chill ๆ เอาตรงๆนะ แบบถ้าเพิ่งจีบกันใหม่ๆพามากินที่นี่ก็ได้ หรือว่าอยากจะแนะนำแฟนให้กับเพื่อน แนะนำเพื่อนให้กับแฟนอะไรเงี้ย เป็นร้านที่ดีเลยในการแนะนำแบบนั้นนึกออกไหม feeling อย่างเงี้ยชิลๆคุยกับเจ้าของร้านเขาก็สนิทกัน เนี่ยผมมาเสร็จปั๊บเนี่ยคุยเหมือนรู้จักกันมาสิบปีแล้วก็เขาเป็นสามพี่น้องช่วยกันทำกับเพื่อนเขาอีกคนนึงนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกมัน feeling ดีๆนะครับ ถ้าจะมาก็อยู่เขาเรียกกันสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดหรือว่าสุขุมวิทสิบเก้ามันอยู่ระหว่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะครับหรือโทรมาถามร้านก็ได้นะครับ
อ่า ใช่
เพราะว่าตอนเรามาเราก็โทรถามร้านเหมือนกันนะครับอร่อยมากๆ ลองมา
ร้านอร่อยต้องอยู่หายากๆนิดนึง
แน่นอน
ใช่
คนที่มาอยากชิลไง
ใช่ มันดูเป็นส่วนตัวดีนะ
จริงๆผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นนะเว้ยเราชอบไปหาร้านแบบแปลกๆอ่ะ เพราะว่ามันอินดี้ดีอ่ะ
อืม
มันจะไม่แบบไม่ mainstream อ่ะนึกออกปะขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมลองมาทานนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับ ยังไงก็ต้องมาสั่งนะครับ เมนูที่เราแนะนำแต่ลองเมนูอื่นเขาก็ได้นะครับลองถามเขาก็ได้เพราะว่าเขาก็แนะนำดีมากๆนะครับ
อืม อืม ก็
ชนแก้วไหม ชนบ้องมึงนะ
ชนบ้อง อืมเดี๋ยวเย็นนี้ก็ไป ไปปุ้น
แต่ตาเนี่ยตาเออตา
อ่าไอ้นี่เล่นกระตากูอีกอะ
อีกแล้วนี่เป็นคนเสีย
อืมอืม
self มากนะ ห้ามพูดเลยจะเนี่ยแทงใจดำไม่ได้นะคนเนี้ยเขาโกรธมากนะ เหมือนมีเมียอีกคนหนึ่งอะมีพี่หมอเป็นเพื่อนเนี่ยโคตรขี้งอนเลย
ไม่งอน
เนี่ยงอนละงอนละงอนละอ่าโคตรขี้งอนเลย
อ่า
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่าอ่าปิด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 
แล้วก็ลองมาทานนะครับ Mad Moa นะครับ
ครับ
อร่อยมากๆสวัสดีครับ
ใช่อร่อยเลย สวัสดีครับ
ดีใจได้เจอพี่หมออีกนะ
ไม่ดีใจ
แล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้เจอกันอีกนานละเพราะมันขี้งอน
ใช่
งอนกูแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้วยังไม่มา
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll.